สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อพลังงานของคุณเป็นยังไง และจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ พลังงานค่อนข้างดีนะ ตอนนี้นะคะ โอเค คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ เรียกว่า ดูแลตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเอง นะคะ ดูมี energy ที่ active ดูมีความกระตือรือร้น ดูมีความสุขกับชีวิตในช่วงนี้ บางคนได้ไปเจอเพื่อนเก่า เจอมิตรภาพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนได้ไปใช้เวลากับเพื่อนๆ ไปเที่ยวกับเพื่อน นัดเจอเพื่อน นัดกินข้าวกับเพื่อนฝูง หรือไปนัดเจอครอบครัวนะคะ พาครอบครัวไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือมันเป็น energy คนโสดนะ เอาจริงๆแล้ว มันเป็นคนโสดที่มีความสุขกับตัวเองอะหาความสุขใส่ตัว ไปทำนู่นทำนี่ทำสวยทำหล่อ ไปช้อปปิ้ง แล้วก็มีงานมีการมีเงิน มีครบทุกอย่าง ยกเว้นคนรัก คนรักที่เป็นแฟนอะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยรักคุณนะ ครอบครัวเพื่อนฝูง ที่คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเนี่ย รักคุณ แล้วคุณก็แฮปปี้กับการที่มีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ อารมณ์แบบ ฉันก็ไม่ได้แคร์อะไม่ได้แคร์ว่าฉันจะโสดหรือฉันจะไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชีวิตตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว และถ้าจะมีคนเข้ามาถามว่าปิดกั้นไหมก็ไม่ปิดนะ แต่ถ้าใครที่เข้ามาแล้ว ไม่ดีโดนตีนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเหมือนกับ อารมณ์ช่างเลือกอะตอนเนี้ย บางคนเนี่ยคุณมีเป้าหมายของคุณอยู่แล้วด้วย บางคนมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว คือมีคนที่คุณรอคอยอยู่แล้ว แต่มันเป็นการรอคอยที่ไม่ได้โหยหาไม่ได้ทรมานอะไม่ได้แบบ นั่งเศร้า นั่งร้องไห้อะไรอย่างนี้ เป็นการรอคอยที่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป แบบ happy จะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ ถ้าพอมีคนอื่นเข้ามาก็อาจจะค่อนข้างจะ strict หน่อย คือจะไม่ได้เปิดใจง่ายๆ เพราะว่ามันมีคนในใจอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ หรือบางคนต่อให้ไม่มีใครในใจ ใครจะเข้ามา คุณก็จะคัดเลือกคัดกรองอย่างดี เพราะคุณไม่ได้รักใครง่ายๆ คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากกว่า เพราะพอคนเราอ่ะ พอมันอยู่ในพลังงานที่ happy มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมีครบครันพร้อมหมดแล้ว จะเริ่มหวงความสุขตัวเองละ หวงกลัวว่าจะมีใครเข้ามาแล้วทำลายความสุขที่เคยมีตรงนี้ เฮ้ยพลังงานดีนะ จริงๆ พลังงานดี บางคนอาจจะมีโอกาส คือบางคนนะ เรารู้สึกว่าคุณได้เจอ อาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนเก่า คุณได้เจอแฟนเก่าด้วย แต่ว่าเป็นการเจอกันที่ คุยกันได้ดีนะ คุยกันดี แบบดีใจที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันแค่เจอ แค่พูดคุยกัน แต่ยังไม่ได้กลับมาคืนดีอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้กลับมาคบหากัน มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าพลังงานของคุณยังดูเหมือนแบบมีความสุขกับตัวเองมากกว่า บางคนคนเก่าๆเริ่มกลับมาแล้ว แล้วอาจจะเริ่มพูดคุยกันแล้วแหละ เริ่มมีการคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็กำลังอยู่ในช่วงคัดกรอง กำลังดูอยู่ว่าจะโอเคไหม จะ work หรือเปล่า กลับมาครั้งนี้ทำตัวดีไหม เห็นไหมถือไม้เรียวรอแล้ว <laughs> ถ้าทำตัวไม่ดีโดนตีอะไรอย่างเงี้ย แม่เสือสาวนะคะ <laughs> อ่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ในเมื่อพลังงานของคุณดีขนาดนี้ละ จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ อะไรเนี่ย Nine of Cups Hermit <laughs> The Sun Three of Cups โอเค สิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้นะ คือมันจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เร็วๆเนี้ย อาจจะเป็นคนเก่าและเป็นคนใหม่ก็ได้ คือมันไม่ได้เข้ามาคนเดียวด้วยซ้ำ จะมีคนเข้ามาเพื่ออะไร เข้ามาชอบคุณ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาเพราะอยากทำความรู้จัก อยากสานสัมพันธ์กับคุณ แต่คุณเป็นยังไงรู้ไหม คุณนิ่ง คุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่า คุณรู้สึกว่า ฉันมีความสุขอะ อย่างที่บอกพลังงานของคุณอะฉันมีความสุขอยู่แล้ว ขอเวลาคิดหน่อยนะ คือคุณไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้นนะ คุณก็ให้เข้ามาแหละ คุณก็จะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูไป แต่คุณจะไม่ใจร้อนเลย คุณจะดูไปแบบช้าๆนานๆเลย แล้วก็จะยังไม่ให้สถานะใคร ยังไม่ จริงจังกับใคร ก็คือคุยไปก่อน ให้เป็นเพื่อนๆกันไปก่อน ใครเข้ามาก็จัดให้เป็นเพื่อนก่อน รู้แหละว่าเขาชอบ รู้แหละว่าเขาอยากเป็นแฟน แต่ ขอเวลาคิดนานหน่อยนะ คิดแบบมีสติกลั่นกรอง เพราะฉันต้องการแค่ คนที่ดี คนที่ทำให้ฉันมีความสุขเท่านั้น ไม่ใช่คนที่จะมากอบโกย เอาความสุขของฉันไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดีนะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วย คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน หรือชีวิตส่วนตัว คือมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ บางคนได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ และทำแล้วดี ทำแล้วประสบความสำเร็จด้วย มีการเฉลิมฉลองอ่ะ เราเห็นเรื่องของความดีใจ ความตื่นเต้น การฉลอง การที่ เหมือนสมหวังในสิ่งที่ หวังในสิ่งที่ตั้งใจ บางคนคือทำงานได้ประสบความสำเร็จลุล่วง ธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้างอกเงยอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้นะคะ โอเค Yes โอ้ ไพ่ออกมา confirm ด้วย ใช่เลยนะคะ Be assertive เชื่อมั่น มั่นใจเข้าไว้ แล้วก็คิดบวกกับตัวเองให้มากๆ คือตอนนี้ดีอยู่แล้ว ทำต่อไป คิดบวกแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ต้องไป แคร์ ไม่ต้องไปวอกแวก นะคะ เพราะที่คุณคิด ที่คุณเป็น ที่คุณทำอยู่ตอนนี้ดีแล้ว แล้วยิ่งถ้าใครแบบคิดว่า เอ้ย ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันดูแลตัวเองได้ และฉันจะต้องประสบความสำเร็จ และมีความสุขด้วยตัวของฉันเองให้ได้ เนี่ย คุณคิดแบบนั้นนะถูกแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่า แต่คุณไม่ต้องกังวลไปนะว่า เฮ้ย พอคิดแบบนั้นแล้ว ฉันจะต้องอยู่คนเดียวจริงๆหรือเปล่าตลอดชีวิต ไม่หรอก พอพลังงานคุณดี ต่อให้คุณ จะคิดแบบเนี้ย คุณจะแบบ เอ้ย ฉันไม่ได้อยากได้ใครละ มันก็จะมีคนเข้ามาอยู่ดีอ่ะ มันจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกอยู่ดี เพราะพลังงานคุณดี คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ดึงดูดความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆเข้ามานะคะ มันเริ่มจากที่คุณรักตัวเองก่อน คุณมีความสุข คุณก็ดึงดูดความสุข Courage กล้าหาญ คุณกล้าหาญดีแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้ว กล้าหาญเด็ดเดี่ยวและมั่นคง เชื่อมั่นในตัวเอง คุณมาถูกทางแล้ว ดีแล้ว และอีกไม่นาน เดี๋ยวเราขอดูเวลาให้แล้วกันนะคะ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การที่คุณกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมั่นคงชัดเจนในเส้นทางของตัวเอง ชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ ชัดเจนกับความคิดของตัวเอง มันดีกับคุณแล้ว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะมีความสุข คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง การเฉลิมฉลอง ความสุข ความสมหวัง รอคุณอยู่ December Time has been delayed. Stay positive about it. โอเค บางคนนะ สิ่งต่างๆอ่ะ ไอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปอะค่ะ ไอความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง ความสุข ความสมหวัง มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวา ก็คือปลายปีเลย ก็อาจจะเป็นช่วงปิดจ็อบไง ช่วงแบบว่า มาทบทวน หรือว่ามาสรุปผลอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่า เฮ้ย ผลประกอบการมันดีกว่าที่คิด ผลประกอบการมันดีกว่าปีที่แล้ว ธุรกิจเติบโตขึ้น งานดีขึ้น คือเป็นช่วงสรุปของปี แล้วคุณได้เห็นว่า เฮ้ย ปีเนี้ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณบ้าง ชีวิตของคุณดีขึ้นยังไง คุณโตขึ้นแค่ไหน แล้วมันก็เลยแบบทำให้คุณมีความสุขกับตัวเอง ชื่นใจกับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะช้าหน่อย แต่ไม่เป็นไร ให้บอกว่าให้คิดบวกเข้าไว้นะเนี่ย อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า คิดบวก แล้วก็เชื่อมั่น มั่นใจ เราว่านะ ไอ้ความมั่นอกมั่นใจ ความคิดบวกของคุณเนี่ย ไอ้เรื่องของความคิดอะมันสำคัญ มันจะช้าจะเร็วอะขึ้นอยู่กับความคิดของคุณด้วย ถ้าวันหนึ่งคุณเกิดแบบสั่นคลอน เริ่มหวั่นไหว เริ่มไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้อะไรอะไรช้าลง แต่ถ้าคุณแบบเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งมั่นคง กล้าหาญ ชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้ ดีไม่ดีมันจะเร็วกว่า December ด้วยซ้ำ ดีไม่ดีคือเร็วกว่าเดือนธันวา คุณจะเห็นผลเลยอะนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ